ครับ สวัสดีครับบ่าวโคราชเด้อ เดี๋ยววันนี้เรามาทำซี่โครงหมูทอดนะครับ สูตรบ่าวโคราช ซูรีซิวผมจะใช้ยาวหน่อยนะครับผมใช้สั้น เอา คือใช้ยาวใส่พี่น้อง มันสบสะอาดอยู่ไม่เป็นไร เครื่องปรุงรสไปนะครับ ยายชู ยายชูหน่อยนะครับ ยายชูแกชอบ ยายชู พอนี่นี่คือ ซอสปรุงรส โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหมักก่อนนะครับ ครับเรายังไงครับนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไป พอมัน ร้อนแล้วเดือดได้สักพักนะเราปิดเราเราเราต้องเบาแก๊สลงนะครับ เบาลงสุดเลย เอาดับไปแล้วมันดับเลย เบาที่สุดที่เราจะเบาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวรอรอมันสุกก่อนนะครับ ครับต่อไปสักพักเราต้องพยายามดูนะครับ ต้องพลิก ต้องพลิกนะครับเพราะว่าไม่พลิกมันจะไหม้ เครื่องมือลูกอีสานมันก็ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราทำตามว่าตามที่เราทำได้ จะให้สวยเหมือนภัตตาคารก็คงไม่ได้แต่ว่ากินอร่อยพอแล้ว กำลังน่ากินเลยรอสักพักนะครับรอสักพัก แต่พอหมูเริ่มสุกนั่นนะครับ เราก็ดูแลเขานะครับ สุกแล้ว คงกรอบไม่ได้หรอกเพราะว่ามันนั่น เดี๋ยวผมขอน้ำมันออกก่อนนะครับน้ำมันมันเยอะไปนะครับเพราะว่าเราจะใส่ อุปกรณ์บางส่วน ครับหลังจากผมเทมันออกไปนะครับจะพักหมูไว้นะครับ พักหมูไว้นะครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครบ่าวโคราชนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เนื้อน้ำมันโอ้โหหอม เนื้อมันพอคลุกคลิกแล้วครับพี่น้องเด้อ พอมันหอมที่แล้วเราก็คนเข้ากลางกดกัน กระเทียมมันจะเหนียวนะครับเวลามันเริ่มนั่นปั๊บจะเหนียวแล้วก็มันจะไปเข้ามันจะอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะเข้าไปซึม ข้างๆผิวหมูนะครับ โอ้ สุดยอดครับเมนูนี้นะครับ รับประกันว่าอร่อยนะครับ ใส่จานทำไม ดูสั้น ปิดแก๊ส อร่อย เดี๋ยวเอานี้ก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวภัตตาคารเลียนแบบแน่นอนพี่น้อง ไอ้ซ่า